วิธีสร้างพลังงานบวกให้ตัวเองแบบเร็วที่สุดค่ะ ให้คุณบันทึกความกตัญญูใช้เวลาไม่กี่นาทีในแต่ละวันนะคะ เพื่อจดสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ สิ่งที่จะส่งเสริมทัศนคติในเชิงบวก คำยืนยันในเชิงบวกค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยข้อความในเชิงบวกเกี่ยวกับตัวคุณเอง และความสามารถของคุณ ตั้งเป้าหมายที่ทำได้ค่ะ แบ่งงานที่จะทำเป็นขั้นตอนที่สามารถจัดการได้ เฉลิมฉลองชัยเล็กๆน้อยๆล้อมรอบตัวคุณด้วยความคิดบวกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อนเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในเชิงบวก เพลงที่ยกระดับจิตใจ สร้างสภาพแวดล้อมที่เติมพลังให้กับคุณค่ะ หยุดพักไปเที่ยวใช้เวลาได้อยู่ใกล้ธรรมชาติ หรือทำในสิ่งที่คุณรักจะทำให้จิตใจเนี่ยค่ะสดชื่น และเพิ่มพลังคิดบวกได้ แล้วคุณจะมีความคิดที่สร้างสรรค์ ได้พรั่งพรูออกมาอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ ครูทาร่า